ที่เขาสร้างครับข้างบนที่ ตำรวจที่ไปตรวจค้นเมื่อเช้านะครับ ก็มี เป็นเป้าที่2 3 4นะครับ1 5 7 8 9 10คนที่เชียงใหม่ครับผมก็เป็นบ้านที่ไปตรวจค้น นะครับข้างบนส่วนหลังนี้ก็คือ ที่แถลงข่าวครับผมนี่ครับ
นายกวินนะก็เป็นหนึ่งในผู้ต้องหาซึ่งเป็นบุคคลสำคัญ
ค่ะ
ที่ร่วมกระทำความผิดในคดีนี้นะครับ ซึ่งเราเชื่อว่าเป็นพี่ใหญ่ นะครับของกลุ่มยาเสพติดในกลุ่มนี้ครับ
อันนี้คือเราได้มา ยึดทรัพย์ยังไงบ้างคะ
ครับ ก็จากการตรวจสอบปรากฏว่าบ้านหลังนี้เป็นของนายกวินนะครับ ซึ่งจริงๆเขาเป็นคนที่นี่อยู่แล้ว จากการดูลักษณะบ้านพื้นที่ต่างๆนะก็เชื่อว่าเป็น ที่พักอาศัยของเขาแล้วก็กลุ่มของนายกวินเนี่ยครับ
จากการข่าวเนี่ยคือเขาเคยมาอยู่ มาตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
ครับ เขาก็เคยเขาก็ไปไปมาๆเนี่ยครับครับก็เพิ่งมาพอดีช่วงนี้เขา ไปทำบ้านในตัวเมืองเชียงใหม่เหมือนที่เราไปยึดเมื่อเช้า นะครับช่วงนี้ก็เลยอยู่ในเมืองเป็นหลักแต่ว่าก็ไปไปมาๆครับ
อ๋อที่มาของเครือข่ายอันนี้เนี่ยคือจุดเริ่มต้นมาจาก ที่นี่ใช่ไหมคะ
ครับก็กลุ่มของผู้ต้องหาทั้งหมดก็จะเป็นกลุ่มของ ชาวเขาเผ่ามงหมู่บ้านไอ้บ่อแก้วแห่งนี้นะครับซึ่งมีนายกวินเนี่ยเป็นเราคาดว่าเป็นหัวเรือใหญ่ นะครับเป็นผู้นำ
อ๋อจากการสืบทราบมา3ครั้งที่เราจับเนี่ยก็คือว่าส่วนใหญ่นักบินเนี่ย พอสืบทราบมาคือจะอยู่แนวบริเวณนี้หมด
ครับเป็นกลุ่มเดียวกันนะ
ค่ะอันนี้คือทรัพย์สินที่เขามีอยู่เนี่ยค่ะนอกจากบริเวณนี้แล้วมีชื่อของเขาอีกไหมคะ
ก็มีหลายจุดนะบางจุดก็ได้ เปลี่ยนเป็นชื่อของบุคคลอื่นซึ่งก็อยู่มีความเกี่ยวข้องกับตัวของนายกวิน นะครับที่เราไป ปิดล้อมตรวจค้นทั้งหมด30 กว่าจุดนะครับ
ค่ะอยากให้เน้นย้ำว่าการ seal border เนี่ยค่ะคือเราจะ มีการแบบว่าสกรีนขบวนการนี้ยังไงบ้างคะ
หลักของยาเสพติดคือต้องมีคนลำเลียงเข้ามาซึ่งส่วนใหญ่คนลำเลียงเข้ามาจากพื้นที่ตามแนวชายแดนก็จะเป็นชนเผ่าก็อยากจะแจ้งเตือนไปกลุ่มบุคคลเหล่านี้ว่า ในการกระทำผิด เกี่ยวข้องกับยาเสพติดหรือมูลฐานของความผิดที่นำสู่การยึดทรัพย์เนี่ย ขอเตือนเลยว่าเราจะดำเนินการ ขยายผลในคดีที่กลุ่มผู้ต้องหาได้ร่วมกันกระทำความผิดนะครับโดยเฉพาะยิ่งคดียาเสพติดในพื้นที่ภาคเหนือเนี่ยซึ่งมีจำนวนมากเราจะทำการยึดทรัพย์ทุกรายที่เราสามารถดำเนินการได้ครับ
มุม
เป็นไง แล้วก็ตรวจสอบว่า ของเนี่ยไม่ใช่
น้องสะใภ้อยู่
ต้องไปอยู่ในผู้หญิง
มีคน
เพราะว่าเขาอยู่คนเดียวแต่ว่า มันมีร่องรอยการ ของเข้ามาอยู่ก็ถือว่าไม่เกิด
ที่นั่นมั้ง คนของเข้ามา มีทีวีด้วยป่ะ
มีเครื่องตอนนี้เหลือแต่ของพวกที่ไม่มีคุณภาพนะ